สวัสดีค่ะ พบกับช่องพะพลอยน้อยมาซะมืดเลย เลิกงานแล้ว วันนี้มีนัดหาหมอนะคะ วันนี้มีนัดหาหมอที่โรงเล่าแสงจันทร์นวนคร ทำวันนี้เสร็จแล้ว กำลังจะไปหาน้องกัน ไปกับอาแคทแล้วก็ไปกับน้องอีกคนหนึ่ง กำลังมันจะมืดหน่อยเพิ่งเลิกงาน เจเจมอ มืดแห้งค่ะสว่างแล้ว <laughs> ทุกอย่างคือมาลัยเซอร์ไพรส์ มาลัยรักแต่แม่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ใคร โอ้เหมือนผอมลงนะ ต้องไปหาหมอนะ
ไม่พร้อมหรอกอ้วนมาก
ต้องไปหาหมอนะ
ไปหาหมอตลอดแล้วหมอนัดตลอด
ใช่ เราจะได้ไปหาหมอวันนี้ก็คือว่าจะวันสุดไป
วันสุดท้ายวันนี้
วันสุดท้าย
เพราะว่าอีก2 วันมันไกลจากเราเราไปไม่ได้
ใช่ เรียกแท็กซี่ก่อน เขาจะไปไหม ใช่ค่ะโรงแรมแสงจันทร์นวนคร โอเคค่ะ ขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเรามาต่อตอนที่ไปถึงน้องกันเลยนะคะ มาต่ออีกทีนึงตอนที่เราไปถึงน้องแล้วดีกว่า โอเค พอแล้วพอแล้วมาจอดถึงแล้ว นี่น้ำหาน้องได้บัดนี้
ก็ถามว่าจะไปซื้อมันกระเป๋า
มาฮอดแล้วน้ำหาน้องบัดนี้อยู่ไสเนาะ อ้ายเพิ่นว่าอยู่ไสขอ
ในตลาด
ในตลาด
ไปซื้อใส่
มาหาซื้อทองลงเกลือเหรอ
โอ้ย
อุ้ยคุณ
โอ้ยน่าไอ้บ้านพอดี
เอาโอ้พอคนก็อยู่ เพื่อน เพื่อน นี่นะ เหรียญสวยสวย เอ้า สวัสดีค่ะ
แซ่บแซ่บนี่ไง
ไปหาซื้อเขากัน
เจอแล้วเหรอ
อามาแล้ว
ขนาดร้านทองพอดี
ไอ้ <laughs>
<laughs> อยากได้ทองก็จะไปถ่ายย่างไปขอบร้านนั่งอีเด้อ
อ้ายพอดีเลยมันขาดแล้ว เออนี่มันขาดแล้ว
นี่หยัง มันบ่ได้คุณภาพ
เนาะ
นี่
ไม่ใช่
มาแม่ก็สิมาขนาด
อหย่างวะ ไปเอารองเท้าผู้ใดมาใส่
อ่ะ
ไปเอารองเท้าผู้ใดมาใส่ จะเป็นครูใหญ่ค่ะ โอ้ยก็ไปแคทหมดแล้ว
เนี่ยเราแต่งหน้าเนี่ย เร็วๆยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
ฝ่าวแล้วบัดนี้ฝ่าวไปแต่งหน้าได้บัดนี้ โอเคค่ะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้สำนี้เด้อลองไปแต่งหน้าแล้วแล้วเราก็พอกันใหม่จ้า